แล้วแปลกนะพี่อริยะกรุนี้นะมีเนื้อจุดแดงๆที่เรียกว่าคล้าย แร่ดอกมะขามที่เป็นสีแดงด้วย
พี่วินิตบอกว่าอยากเห็นพี่กิตติทัศน์ปู่เอี่ยม
นี่ ปิดตาที่ไหนครับ
หลวง ปู่นาคใช่ไหมพี่
อันนี้คือพระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้
นี่ก็เป็นหลานนี่พี่
นี่อันนี้เป็นพิมพ์สะดือจุ่นเห็นไหม พิมพ์สะดือจุ่นก็คือว่า ตรงท้องเนี่ย ก็จะนูนขึ้นมาแล้วพิมพ์สะดือจุ่น เมฆพัดองค์นี้ดูง่ายนะแล้วผิวเมฆพัดถ้าไม่ได้ใช้อ่ะเขาจะเป็นคราบอย่างเงี้ยโอ้นะ
อืม
คราบสีปีกแมงทับอ่ะ
ครับ
คุณนึกถึงแมลงทับไหมที่สมัยก่อนคุณไปจับตามต้นมะขามเทศอ่ะ
ครับ
นี่
จุฬาบอกวัดห้วยพี่วินิตบอกว่าสะดือจุนพี่บูมวัดห้วย
เมฆพัด ผมเคยทำคลิปให้ดูหลายๆครั้งแล้วว่า เมฆพัดนะหนึ่งอย่างถ้าคุณเห็นเมฆพัดแท้ๆเป็นแล้วเป็นเลย แล้วองค์เนี้ยมีค่าปีกแมงทับเดิมๆแบบนี้ยิ่ง เข้าใจง่ายคือไม่ได้ใช้เลย
หายากนะหายากมาก
นี่ปิดตาสะดือจุนปู่นาควัดห้วยจระเข้เราไม่เจอกันแล้วล่ะเพราะว่าของยอดนิยมมาของเมจาภาคีอ่ะ มันก็เหมือนวัดทับ วัดทอง นะเมกสิทธิ์วัดอนุง อย่างเงี้ยเห็นป่ะเหรียญปู่สุขเหรียญพ่อกันเหรียญพ่อโสธรเนี่ยไม่ได้เจอแล้วอะไรที่เป็นยอดนิยมอะครับ พระยิ่งแพงยิ่งดูง่ายถ้าคุณใช้ความเก่าในการดู วันนี้จึงถือว่าเป็นไลฟ์สดไลฟ์หนึ่งที่ นะคุ้มค่ากับการเสียค่าเน็ตมานั่งดู นะอันนี้เป็นเนื้อเมฆพัดปู่นาควัดห้วยจระเข้ พิมพ์สะดือจุน เนี่ยแล้วเวลาการเทอะโลหะเนี่ยเขาเป็นของเหลวแล้วเขาจะค่อยๆ แข็งตกผลึกใช่ไหมแจ
ครับ
ก็จะมีรอยเหนอะเนี่ยตามซอกตามท้องเนี่ย
คืออะไรเนี่ย
ยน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 นั่นนะ
รอยย่นๆรอยเหนอะตามซอกตามท้องแต่สุดท้ายผิวแห้งเก่า
หลวงปู่จันทร์ท่านเคยช่วยเทพระให้ มิพระให้หลวงปู่นาค
ต้องปู่จันเนี่ยเป็นช่าง
ในยุคนั้น
ถูก
ก่อนที่จะมาสร้างเอง
ก็ จริงๆอ่ะวิชาการเทเมฆพัดอ่ะ ก็ต้องอยู่วัดบ้านยาง
ครับ
ก็เหมือนเทตะกั่วอยู่ที่วัดมะขามเฒ่า ไม่ใช่ถ้าเกิดว่าหาง่ายๆจะเป็นเบญจภาคีอะครับก็เหมือนเราไม่เจอปิดตาพ่อแก้วเครือวัน เราไม่เจอปิดตาปู่จีนเราไม่เจอปิดตาปู่ยิ้มฉันใด สำหรับปู่นาควัดห้วยจระเข้ นะปิดตาสะดือจุนก็ฉันนั้นครับ
ไม่เจอแต่แท้มานานแล้วพี่ก๊อฟ ศิลาบอก
นี่ นะอ้าวโอเอาเมกะพัด มาได้เวลาแสดงจัดแสดงแล้ว
พอไหม ถ้าไม่พอเดี๋ยวเอาให้
เอาเก่ามานี่อย่างนี้ก็คือถ้าเมกะพัดเนี่ย นี่ถ้าเป็นยุค8กว่าเห็นไหม คุณดูดิความแห้งพอ ถ้าเป็นยุคใหม่ ดูด้วยตาเปล่ารู้ไหมว่าเก่าต่างกัน เห็นไหมอันนี้หลัง2500อันนี้100กว่าปี อันนี้ปี85อันนี้พ่อนาฏวัดศรีโลหะ เห็นป่ะถามว่าการดูคือ เห็นความต่างของอายุพระให้ชินตา ถ้าคุณเห็นความต่างของอายุพระให้ชินตาคุณจะรู้ว่าเมฆพัดเนี่ย ดูแท้ได้ด้วยตาเปล่าเขาเรียกว่าถ้าเห็นของจริงแล้วเป็นแล้วเป็นเลย
เข้าใจพี่
ง่ายไหม เนี่ย เห็นไหมครับเก่าเก่าเก่า ใหม่ใหม่ แยกกันชัดเจน เรียงแบบนี้เพื่อให้เข้าใจง่าย ยิ่งขึ้น ไปอีก นี่ พออี เห็นไหมเก่าเก่าความแห้งต่างกัน ต่างกันเยอะเลย
ถ้าของเก๋เป็นสีน้ำเงินเลยผมเคยเห็นสีน้ำเงินมายิม
เกแม่งอะ
เนี่ยเก่ากับใหม่เนี่ยแยกกันชัดเจนเลย
รูปมัน
ง่ายไหม ดังนั้นผมจึงบอกไงครับ พระ ยอดนิยมเบญจภาคียิ่งแพงยิ่งดูง่าย อ่ะโอเก็บลูก คุณจะไม่เข้าใจ ถ้าเกิดว่า ผมไม่มีมา ของจริงมาวางและบรรยายให้คุณเห็นภาพ แล้วเมื่อเมฆพัดแบบนี้อายุ100 กว่าปี ถ้าแบบนี้เป็นพิมพ์วัดทอง แท้ไหมแชร์
แท้ครับ
แบบนี้เป็นพิมพ์ วัดบ้านยางแท้ไหม
แท้พี่
แบบนี้ไปเป็นพิมพ์ นะ ของวัดอะไรก็แท้แต่พิมพ์อันนี้เป็นพิมพ์ปู่นาควัดห้วยจระเข้ อยากรู้อะไรในและนี่มีคำตอบทุกข้อสงสัย นั่นแหละครับ เห็นไหมนี่ถ้าใช้ความเก่าในการดูพระดูได้หมด นี่แล้วก็ เนี่ย ใครจะรู้บ้างว่านี่ที่ไหน อันเนี้ยพระอยู่ในกรอบเลี่ยมโบราณ อายุพระกี่ปี นางพญาก็มาอ้าวนี่กูวัดเวียงอ้าวมา นางวัดเวียง นี่ผู้มีความรู้มาแล้วเห็นไหมฮะ ว่างไหมเดี๋ยวถ้าว่างนี่มีให้ถ่ายเยอะเลย แล้วเดี๋ยวค่อยเดินมา นี่นางพระยากุวัดเวียง นี่คาบเก่าชัดเจนดูไม่ยากเลยถ้าใช้ความเก่าในการดูพระดูง่ายหมดครับ นางคนไหนครับผู้มีความรู้เข้ามาตอบให้เป็นที่เรียบร้อย นางพญาก็มาวันนี้วิธีการดูแท้ดูดีครับ เนื้อพระ ที่มากกว่า500ปี ดูแบบนี้ได้ก็ดูผงสุพรรณได้ดูนางพญาได้ นะดูซุ้มกอได้ นี่ แทบจะขึ้นเป็นแร่มะขามเลย อ้าว แล้วก็ในวันนี้ ไม่ใช่แค่นี้ ถ้ามาพักกุกันแล้ว นี่จัดไปอีกหนึ่งองค์ นี่จัดไปอีกหนึ่งองค์
นางวัดเวียงเก่าถึงยุคดูง่ายมากนะครับแล้วก็พระถูกทางของผมเลย วัดเวียงตัวจริงๆต้องเก่าครับแบบนี้วันนี้ถูกใจคอพระกรุ
คือเอาง่ายๆว่าเก่าไงต้องมาก่อน นี่
ท่านผอ.วริยะบอกว่าพระลือ
ก็คนที่มีความรู้จึงรู้นะครับว่า นะจะมีพระรอด นะพระคง พระเปิมนี่พระเลี่ยง พระลือ ซึ่งพระลือนี่ พบเจอน้อย นี่นะผู้มีวิริยะผู้รู้โดยแท้ นี่ฮะ วันนี้เป็นไง สะใจไหม และนักสะสมอ่ะเขาก็รอว่าเมื่อไหร่จะมีพระเครื่องแบบนี้ นะครับ พระเกจินิยมสร้าง แต่จะแยกว่าเป็นพระเกจิหรือเป็นพระกรุ ก็แยกที่ความเก่า ก็แยกที่ความเก่า นั่นแหละครับ เก่าไหม แล้วเวลาพระแท้เวลาเก่าแล้วนะ ไอ้ตำหนิเอกลักษณ์พิมพ์มาอัตโนมัติ นะฮะพระยอดนิยมที่ คนรู้จัก search Google ก็จะต้องขึ้นแนวหน้า เอานางวัดเวียงไป ใช่ครับนี่ อ้าว เอานางพญานี่แท้ๆไปใช้กัน แท้ไหม นี่แท้ไหม แท้ดูยังไง ความเก่าครับ แล้วแปลกนะพี่อริยะกรุนี้นะมี เนื้อจุดแดงๆที่เรียกว่าคล้าย แร่ดอกมะขามที่เป็นสีแดงด้วย วัดด้วย 80,000 ไหวไหม ไม่ไหวครับ วันนี้มี2 นาทีไหมอ้าวใครที่อยากได้พระนางพญากุวัดเวียงแท้ๆไปใช้2 นาที สมศักดิ์ศรีไหมผมชอบคอมเมนต์การพูดคุย อ่ะราคากันมาเนื้อเก่าแตกต่างจากกรุบ้านกลางเลย นี่ผมเล่นหามานานแล้วขอบคุณครับ เก่ากว่าเนื้อดินพ่อโหน่งเก่ากว่าพ่อปานอ่ะอันนี้เป็นวิธีการดูพระที่ถูกต้อง นะครับเนื้อดินที่ นะ พระกุ500 ปีขึ้น ทำเก๊ไม่ได้ ทำเก๊ให้เก่าเท่า500 ปีไม่ได้ ทำได้แต่ รูปลักษณ์พระหรือเรียกว่าเอกลักษณ์พิมพ์ให้คล้ายๆ แต่ความเก่าทำไม่ได้ วัดเวียงต่อปู่นาควัดห้วย ปู่นาคโอ้โห ปู่นาค ปู่นาคเยอะครับพี่นะใครผมใส่ เดี๋ยวไปหาดูว่าตลับทองมีเหลือไหมก่อน มีตังเป็น10 ล้านนางพญาวัดเวียงหรือเปล่าโอ้คำพูดนี้ขอบคุณครับเป็นคำพูดที่ผมชอบพูดบ่อยๆนะว่าคุณเก็บพระ10 ล้าน100 ล้านนะคุณมีนางพญาเนี่ย สักองค์แล้วหรือยัง โอ้ตอนนี้เท่าไหร่นะ ช็อกอีกแล้ว นี่ นางพญา กรุวัดเวียงพระกุ10,000โอ้โห ยังถูกกว่าพระเกจิ อีก ผม ไปหาพระหาง่ายๆมาแบ่งปันดีฟ่ะ นี่ นะ โหแล้วรายการนี้ พี่ๆ แบบนี้เขาลงหนังสือคู่วงการกันมาตั้งแต่พระหลักแสนยังแจกฟรีอ่ะ โหราคาอุตลุดผมอ่านไม่ทันเพราะนี้ไอ้น้องแบงค์มันไม่อยู่ นี่หมื่นนิดๆโอ้โห 12,200พี่สาขอพี่ อะไรก่อนเดี๋ยวโอ้โหวันนี้แฟนเพจใหม่ๆเพียบ พี่คณิกร12,000 13,000มานูน ผมอยากได้ตังค์10,000 กว่าบาทไหมอะ ไม่ใช่เหรียญมอเนื่องเลยพี่ราคานี้เต่าสุขใจปี37นั่น โอ้ ได้ตังค์10,000 กว่าบาท ไม่รู้ว่าไปทำอะไรหรอก ก็ไม่ได้สนใจกับเงิน10,000 กว่าบาทเท่าไหร่แต่ศักดิ์ศรีและคุณค่าของ พระเก่าพระกุ ไม่สมศักดิ์ศรี ไหนคุยถึงองค์นี้ดิไม่สมศักดิ์ศรีเลยจังว่านะ วันนี้นักสะสมตัวจริงๆอาจจะติดภารกิจพร้อมๆกัน เราอาจจะไม่เคยได้เห็นพระแบบนี้มาก่อนในชีวิต การเข้าสู่วงการพระ แต่หลักเกณฑ์หลักการง่ายๆ พระกุในอดีตถ้ามีชื่อเสียง กล่าวขาน แน่นอนครับ ย่อมมีราคา ถ้าตอนนี้เปรียบเทียบ นางพญาองค์นี้ซึ่งเป็นแค่เป็นองค์แรกในชีวิตผมด้วย ราคา 12,000 13,000 อันนี้ เหรียญปั๊มใหม่ๆ ที่มีตังจะหาซื้อที่ไหนก็ได้ เหรียญปั๊มใหม่ๆที่มีตังจะหาซื้อที่ไหนก็ได้อยากได้ก็มีตังก็ได้ของมีให้ซื้อเยอะ กับนางพญาองค์นี้ ถ้าผมรู้จะใส่10,000 กว่าบาทเผื่อๆผมให้ฟรีเลย แต่ให้พูดถึงพระ ให้สมศักดิ์ศรี เห็นไหมพระแบบนี้เป็นพระที่ถ้าคุณ เจอนะ คุณถือ เนี่ยไปในศูนย์พระไปหาเซียนที่เขาเล่นพระกุ แค่คุณมีพระแบบนี้ไปเขาก็จะ ให้เกียรติคุณ ขอซื้อ ได้เงินสด ไม่มีราคากลางคุยกัน จบแน่นอน กับพระที่ ที่ไหนก็มีอ่ะ มันต้อง present เพื่อง้อ ขายเปลี่ยนเป็นตังมันต่างกันเนาะ วันนี้ผมทำไลฟ์ไม่มีความสุขเลย ผม พระทรงคุณค่าของผมราคา ที่ใส่อยู่ไม่สมศักดิ์ศรี อ้าว นางพญากุวัดเวียงพิษณุโลก นี่ พระลือ ชนิดที่เรียกว่า แม่ สวยงามอร่ามแท้แลตะลึงสวยนะ สวยจริง การโพนี่ ชัดมาก สวยนะสวยจริงการโพนี้ ชัดมาก ผมสังเกตคอมเมนต์นะ ไม่มีใครสามารถจะ บรรยายเกี่ยวกับพระยอดนิยมเหล่านี้ได้เลยเอา
จริง
จริง
เพราะว่าคน
พระเนี่ยเป็นพระที่ ไม่ค่อยจะมีใครที่ พูดถึงพระเหล่านี้ ให้สมศักดิ์ศรีได้เลย
เป็นพระที่ดังในอดีต แล้วไม่ค่อยเจอของไง
เป็นพระแบบนี้คือเขาต้องคุยกับนักเล่นระดับสูงหรือนักสะสมระดับสูง นะ เนี่ยอย่างถ้าคอมเมนต์อย่างพี่อริยะเนี่ยเรารู้เลยว่าเนี่ยคือนักเล่น องค์นี้ หน้าตาติดชัดใช่ โพเด้งๆเลยครับองค์นี้ ไลฟ์สดพี่เลี้ยงที่สร้างให้นักสะสมสามารถสมมาแท้ขอบคุณครับพี่บารมี อภิชม